สวัสดีค่ะ สวีดัต เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ในดงค่ะ อยู่เทิงภูค่ะพี่น้อง เอียงก็ออกรถเกือบใจขาดตายว่ะ จัดออดได้อันเอาไม่ข้อมือข้ามเอาว่ะ บืนขึ้นโน่นค่ะพี่น้อง ขึ้นภู วันนี้ขากลับก็ว่าแม่นสิได้อ่า ได้ย่างเอาอยู่ค่ะ รู้สึกว่า มันไม่ไหว ขุนย่างคุณละค่ะ แบบนี้เราเราได้คิดค่าเดินไหมเนี่ย ย่างพูดไปพุ่นละค่ะ บรรยากาศคือดีมาก อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าอ่างเก็บน้ำนะคะ นู่น ไปค่ะ ไปดูหน้างานกัน อ่าเป็นงานชั่วโมงงานขุดคลองนะคะ โอ้ย เขตนี้ กรีดยางเป็นหลักนะคะ ก็จะมีเงินหย่อนกรีดยางแล้วค่ะพี่น้องเขตนี้ มีแต่รถคันสวยๆคันสี่ประตูข้างนั้น เรียกง่ายๆหรือว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐี อันนี้ก็ที่พ่อวะจ้ะ
ไอ้ละ
นี่
บ่ ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
อันนี้ก็แม่นของพ่อ
โอ้
แปลงข้าง
ปาด
ของพ่อแปลงนี้ก็แปลงนั่น
ปาด ลายแปลงตัวล่ะ
พ่อมีอยู่สามแปลง
เอาพอมีต้นยางบ่จ้ะ
นี่ตัวตัวนี้พันแปด
พันแปดปาดพันแปดร้อยต้น
ร้อยต้น ตัวนั้น สามพัน ต้นแปลงนั้น
ปาดวันนี้เฮาเฮาจ้างคนกรีดบ่
กี่ปันเครื่องกันไหมล่ะ
โอ้ให้เขากรีดแล้วไปเครื่องกัน
สมมติว่าได้หมื่นหนึ่งกับผู้ละห้าพันจริงๆนะ
โอ้พ่อได้อาทิตย์ละเท่าไหร่ค่ะต่อ เฮาเฮาจากมือเฮาขายเทีย
สิบห้ามื้อ
สองอาทิตย์
ประมาณเดือนละสองครั้ง
ตกเดือนละเท่าไหร่คะ
อ่าประมาณสามตันตันหนึ่งกับประมาณสองหมื่น
โอ้
ห้า แต่เดี๋ยวนี้มันก็อยู่สองหมื่นเอ็ดสองหมื่นสอง
ตันหนึ่ง ป้าแสดงเงินเดือนเงินพ่อน่ะแบบ
ตีตันละสองหมื่นก็อยู่ประมาณเทื่อละหกหมื่น
หกหมื่นต่อเดือน
ต่อครั้ง
ต่อโอ้ต่อครั้ง
ครับ
ปาด
ถ้าสองครั้งก็แสนสอง
โอ้
ก็แบ่งให้ลูกน้องหกหมื่นเขาก็ได้หกหมื่น
ปาด
ประมาณนี้ ปลูกหยังก็บ่คือปลูกยางหรอกล่ะปลูกอ้อยปลูกมันก็
ยาง ยางได้ดีกว่าหมู่
ได้ดีมันบ่ได้ลงทุนจุกจิกบ่ได้ลงทุนลำไร
อื ม คันเป็นราคาเนาะพ่อเนาะก็สิคัก
ครับแค่ยี่สิบห้าบาทนี่ก็อยู่ได้ล่ะ
โอ้
บ่ฮอดสามสิบสี่สิบคือเก่าก็ได้
ปาดของพ่อต้นยางหลายคัก
ก็ไปซื้ออยู่ในดงอีกเจ็ดสิบไร่ยังเป็นที่ว่างอยู่เริ่มปลูกปีนี้ละ
เจ็ดสิบไร่เท่าไหร่คะ
หกแสน
หกแสน
ก็น่าจะปลูกยางได้อยู่ประมาณห้าพันต้นอยู่
ปาดแต่ยังบ่ทันได้มีอย่างนั้นบ่
เป็นที่ปลูกข้าวโพดปลูกมัน
เป็นที่อ๋อจ้ะจ้ะ
พอสิไปเฮ็ดปลูกยางบัด
เฮ็ดไว้เพื่ออนาคตมาให้ลูกหลาน
ครับมันก็บ่โดนนี่ล่ะเจ็ดปีนึง
โอ
ก็พอ้ดีซุ่มนี่มันสิหมดอายุก็สิไปเปิดซุ่มนั้นท่า
ซุ่มซุ่มนี่พ่อซื้อไว้หรือว่าพ่อปลูกเองคะนี่
ก็ซื้อที่เป่าปลูกหมด
โอ้พ่อปลูก
ปลูกแต่ปีสี่เจ็ด
ปาด จักจักจักปีจ้ะมันเป็นผลเราสามารถกรีดได้เจ็ดบ่
ถ้าสมบูรณ์นะหกปี
ถ้าสมบูรณ์นะหกปี
ถ้าเฮาเลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงหยังอุดมสมบูรณ์ใส่ปุ๋ยครั้งละปีละสองครั้งสามครั้ง
โอ
ต้นผล้กลางผลปลายผลนี่ เบิดเดียวหกปีก็ได้เปิด ถ้าเฮาคิดว่ามันน้อยอยู่ก็รอจะเจ็ดปี ให้มันได้อายุก่อน
ป้าดตกเดือนละ รายได้เยอะมากนะคะ
เดือนละถ้ามีฮอดหมื่นต้นน่ะมันก็ได้ประมาณเดือนละห้าตัน เทื่อละห้าตัน
แสน
ตันละสองหมื่นกับเทื่อละแสนถ้าสองครั้งก็สองแสน
แสน สองแสนนะคะต่อเดือน
ถ้าถ้ามีอย่างหมื่นต้นเด้อถ้าเลี้ยเอาสองต้นต่อกิโลประมาณนั้น
จ้ะ อื ม
ถ้าหมื่นต้นก็คือห้าพันโล
บัดนี้นี่ เขามารับเองบ่ค่ะ
โอ้เขามีร้านประมูลหอดมือนัดวันที่สิบเด้อวันที่ยี่สิบเด้อเขาแย่งกันซื้อพวกพ่อค้า
โอ้ โอ
จากโรงงานยางเขาพุ่นละ
้ ป๊าดหมู่บ้านนี้รวยญ้อนขายยางทั้งนั้น
เศรษฐกิจเงินสะพัดปีละเป็นร้อยล้านเฉพาะพวกนก
โคกนกสาลิกา
ครับนาแล้งก็มียางมีไอ้ไอ้มันมีข้าวโพดมีหยังเขารายได้ดี
อื ม อันนี้คือยางทั้งหมดเลยนะคะบนภูนี่บ่มีอีหยังค่ะมีแต่ยางทั้งนั้น
ผมมีจากนี้ไปถึงเมืองเลยยี่สิบสองกิโลนี่มีแต่ปลายาง
มีแต่ปลายาง มีช่วงไหนพอที่มันได้น้ำยางดีอ่ะมัน
นานี่ล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่โรยล่าแล้วเพราะว่าใบมันร่วง
ใบร่วงแล้ว
มันจะเริ่มมาตั้งแต่ตุลา
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวา ประมาณสามเดือน สี่เดือน
อืม ปลาคือยังมื้อคืนนี่มีแต่ไฟเห็นบ่ส่องว่ากันกินเออบ่เป็นตาย้านดอกซั่น
ไม่ได้ไป แต่มันก็เริ่มกรีดมาแต่มิถุนา
จ้า
พอมิถุนาฝนมากเขาก็จะเริ่มเปิดหนาอย่าง
ป๊าด บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอกค่ะกรีดแต่ยางนี่ล่ะ รวยแล้ว
มีสวนยาง
ผู้ใดมีสวนยางนี่รวยเลยค่ะ อันนี้สวนของอาจารย์นะคะ ไปได้ป่ะจ้า อันนี้อาจารย์ก็จะขุดคลองไปถึงนู่นนะคะไปหอดหน้าเพื่อนพูนละค่ะจนสุดนะคะ เป็นคลองน้ำ อันนี้ขุดท่อซะก่อนค่ะ อันนี้ขุดท่อก่อน อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปบางได้มีแต่เงินกับเงินกับเงิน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 
เขาง่ายแล้วมันก็ไม่หยอด เขามาเขาหยอดเขากีเหมือนตื้นแล้ว
โอ้ หยอดอีหยังพ่อ
หยอดน้ำไป
โอ้มันต้องหยอดบ่
หยอดเพื่อให้มันแข็งตัว
โอ้ หนูก็ว่าอยู่เอามันคือเป็นก้อนเขาต้องหยอดน้ำกรด
ครับ เป็นน้ำ
แบบอันอันนี้อันนี้หยอดหรือยังคะ
หยอดแล้วมันเต็มเขาก็เลยเปลี่ยนโผใหม่ตัวนี้มันออกเยอะ
โอ้น้ำยางออกคัก
กว่าจะถึงวันที่สิบวันที่หนึ่งนี่มันจะต้องเปลี่ยนอีก
อืม
ต้นนี้สมบูรณ์ต้นมันแข็งแรง มันให้น้ำยางดีต้นคืองัวนมเขานี่แหละต้นนมดีนมบ่ดี
จังว่าคือดีแท้ ผู้ผู้มากิจเขาเจ้าก็ได้ดีคือกัน
ก็อยู่ได้อยู่ได้ สองผัวเมียตกเดือนละสองหมื่นนี่ก็โอเค มันก็สิรับได้อยู่ประมาณนั้นสองคนก็สิอยู่ประมาณคนละพันต้น
ปาด
คนที่ขยันที่สุดแหละ
จ้า
รถไถคันหนึ่งเข้าไปนี่ก็เลยเขียนได้ว่า
โอ้โอ้โอ้ ไปเลยค่ะ ได้เวลาทำการขุดคลองแล้ว อ่ะโอเคค่ะไว้ รอชมตอนเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวจะ อ่าถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนะคะจะถ่ายให้ดูนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ